โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ผมเทรดเดอร์ Austin นะครับ ก็ตามหัวข้อคลิปนะครับผมEthereum Break Major นะครับผมภาพใหญ่นะครับ Break out นะครับผมใน trend line ที่น่าสนใจมากนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะเพื่อการศึกษาแล้วก็เป็นการแชร์มุมมองไอเดีย การแบ่งปันการลงแชร์ไอเดียการลงทุนนะครับ ไม่มีเจตนาชี้ชวนหรือชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีการระดมทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาการลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ โอเคนะครับ มาดู CoinMarketCap นะครับ อันนี้นะครับบิตคอยก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 6.5%ใน 7 วันที่ผ่านมา แต่ที่ผมกำลังจะพูดถึงคือ Ethereum นะครับ ปรับตัวแรงกว่า Bitcoin เลยครับผม หลังจากที่ลงไปจาก low นะครับผมใน 7 วันที่ผ่านมา 24.90%นะครับผม 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา 6.34%นะครับ volume การซื้อขาย 24 ชั่วโมงนะครับ 18,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับประมาณนะครับผม โอเคนะครับ เรามาดูกันว่า มัน bottom จริง ๆ หรือเปล่านะครับ แล้วก็มันซื้อได้ไหมนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น Matic นะครับ เปิดมาเป็น Matic เฉยเลยนะครับ โอเค โทษทีนะครับผม Matic ก็เบรกนะครับ แต่คลิปนี้จะพูดถึง Ethereum นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือว่านะครับมัน ถ้าเราดูใน time frame daily chart นะครับ ก็คือ time frame 1 วันเนี่ยนะครับ ถ้า 1 2 ใหญ่ขึ้น 3 ใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นจบ 4 เนี่ย C เนี่ย อย่างที่บอกว่าจะต้องไม่ลงมา อาจจะมีไส้ลงมาบ้างนะ แต่มันจะมีผลคือมันจะวิ่งไม่ไกลไง หมายถึงว่า wave 1มา overlap wave 1นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรากาง Fibo ดูเนี่ย จาก ฐานขึ้นไปเนี่ย จุดที่สำหรับ wave 4ที่ชอบลงมาทดสอบเป็น wave 4นะ ก็คือ 61.8 ในฟิโบนัชชีนะครับ ที่ชอบเกิดนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็น pattern correction นะครับ ในที่เห็นนี่ก็น่าจะเป็น นะครับ A B C ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาชนที่ 67.8 พอดีแล้วก็มีการเบรกนะครับ ประเด็นคือมันจะจบหรือยังเราไม่รู้นะ มัน A B C แล้วอาจจะค่อยๆไต่ขึ้นเป็น 1 2 3 4 5 sub wave ย่อยไปเรื่อย หรืออาจจะเป็น A B C ใหม่แล้วก็ลง C ใหม่แล้วก็ค่อยขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าขึ้นไป 5 แล้วในภาพใหญ่นะครับ แน่นอนว่าอนาคตไม่รู้ว่าไกลถึงไหนนะครับ 5 แต่ว่ามันก็ต้องมี ลงแบบ correction แบบ ในระยะที่เป็นภาพใหญ่เหมือนปี 2018 หลังปี 2018 แน่นอนนะครับ คิดว่านะคาดว่าแล้วลักษณะของ ที่มันน่าสนใจคือว่ามันเหมือนแบบ มัน bottom นะครับ เนี่ยดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น time frame daily chart นะครับ เดี๋ยวผมให้เข้าไปดูที่ดู RSI Momentum มันไม่ได้ลงทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ 4 ชั่วโมงนะครับ ย่อยลงไป เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้มันเบรกตรงนี้นะครับ หลังจากที่ เดี๋ยวผมใส่ลองดู 1 2 3 4 5 เป็น A ใช่ไหมครับ 5 อยู่นี่นะครับ 3 นะครับ คาดว่านะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคงเป็น A B C ใช่ไหมครับ A B C ถ้าเป็นกรณีกลับขึ้นไป ให้ไว้ก่อนเลย target นะครับ ถ้าไปแค่เป็น A B C ตรงต้องระวังก็คือตรงนี้ เนี่ยครับผม 61.8 บริเวณนี้คือ target ที่ 1 กรณีที่เราคาดว่ามันจะปรับขึ้นไปนะครับ แล้วก็แนวต้านเดิมก็คือ 50% ประมาณนี้ แต่ว่าตรงนี้จะแข็งแรงมาก นะครับ แนวต้าน ฉะนั้นเนี่ยในระยะเนี้ย ปรับตัวขึ้นแน่นอนอย่างที่เห็นกันนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยนะครับทำการเบรก ตรงเนี้ยนะครับ แล้วมีการทำยก high ยก low ขึ้นไปใน time frame 4 ชั่วโมง ยก high ยก low คืออะไรก็อย่างที่สอนไปนะครับ ก็คือว่า ราคาเนี่ยจะสังเกตว่า ราคาเวลาลงมาเนี่ยมันชน trend line ตัวเนี้ยแล้วมันไม่ผ่านมันไหลลงมาตลอดเลย แต่ทีนี้มันเบรก เนี่ยมันยก แล้วมันเบรกตรงนี้นะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปได้น่าจะย่อลงมาแล้วขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูใหญ่ๆ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้ามันจะเกิดเทรนได้ก็คือลักษณะของการเกิดเทรนก็คือทำ higher high ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ อย่างเงี้ย แต่ถ้ามันไม่ขึ้นออก sideway ก็จะออกด้านข้าง นะครับ แต่ถ้าเป็นขาลงก็คือทำ lower low ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เพื่อให้มือใหม่เข้าใจนะครับผม ทีนี้ถ้าเราจะเข้าเทรดนะครับ ก็อย่างที่บอก 1 จุดที่ break out 2 ราคาที่ pull back ลงมานะครับ แล้วก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะเล่นสั้นหรือยาว ถ้ายาวจริงๆ เวลาที่ดีที่สุดในการเข้าของผมใน cycle นี้ก็คือปีที่แล้วนะครับผม อย่างในคลิปที่ผมให้ดูนะครับผม ถือแบบนั้นมันสบายใจนะครับผม เนี้ย แต่ว่าในตรงนี้เราก็จะ สวยเหมือนกันนะครับ ถ้า stop loss ข้างล่างนี้ risk reward ratio ก็ แค่ target เดิมนี้ก็ประมาณเกือบ 4 เท่าแล้วครับ กำไรก็ประมาณเกือบ 70% 65% แล้วนะครับ ถ้าบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราเข้าบริเวณนี้ได้นะครับ ตอนที่เบรกนะครับผม risk reward ratio เกือบ 5% อันนี้ผมจะให้ความสำคัญตรงนี้มากนะครับผม ผมเคยฟังน้องคนหนึ่งที่เข้ามาในตลาด มือใหม่นะครับ ที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเข้ามาเทรดในตลาด forex หรือตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จะมีข้อผิดพลาดที่ผมเห็นอยู่นะครับ สิ่งที่น่ากลัวคือว่าเวลาเราผิดพลาดแล้วเราล้มเหลวเราเทรดพลาดหรือเราลงทุนผิดพลาดเนี่ย หลายๆคนเลิกนะครับผมแล้วก็ออกจากตลาดไปนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกคือว่าก่อนที่ผมจะ ชำนาญขึ้นแล้วก็มีความรู้ทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับผม ทุกๆครั้งที่ล้มเนี่ย เราลุกขึ้นทุกครั้งต่างหากนะครับผม เพราะว่าเราได้อะไรจากอดีตที่ผ่านมาเยอะนะครับผม ผมจะเรียนรู้ตลอดนะครับ แล้วก็ แต่มันจะดีถ้าเราอะนะครับ เรียนก่อนแล้วเราจ่ายค่าเทอมหมายถึงว่าค่าเสียหายมันน้อย ถ้าเราเรียนก่อน แต่มือใหม่หลายๆคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาบางครั้งได้กำไรก็เพราะฟลุกนะครับผมเพราะว่าไม่ แล้วเข้ามาเพราะว่าโฟโมตามคนอื่นนะครับผมแล้วก็เห็นคนอื่นรวย แล้วก็อันเนี้ย ทำตามคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับ เล่นหุ้นที่หู หรืออย่างที่บอกบางคนก็ฟังข่าวตลอดทั้งวันเลยอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มือใหม่ทุกคนเริ่มทำเลยนะครับ คือ การลงทุนกับตัวเองนะครับผม ลงทุนหาความรู้กับตัวเองก่อนนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นการมาแชร์แบ่งปันแบบ ถือว่าแบบให้ฟรีๆนะ คลิปนี้ถึงคนจะดูน้อยผมก็ไม่สนใจนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องคนมาดูอะไรเลยนะครับผม ผมอยากทำผมก็ทำนะครับ เอาให้ผมนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับในตลาดนี้ ผมไม่ได้สนใจเรื่องที่จะมามียอดวิวอะไรเยอะ แต่ถ้ามีผมก็ทำสนุก ผมไม่อยากทำก็ไม่ทำนะครับ ช่วงไหนผมขยันผมก็ลงเยอะ เอาง่ายๆดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หวังว่าจะ ชอบกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ